เปิดตำนานแชร์ลูกโซ่จากตลาดหุ้นสู่คดีโกงสุดฉาว เบอร์นาร์ดเมดอฟคือหนึ่งในบุคคลที่อื้อฉาวตบตาชาวโลกมากว่า 30 ปี เมดอฟคือพ่อมดการเงินแห่งตลาดหุ้น NASDAQ ครั้งหนึ่งเขาเคยมีบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งเป็นของตัวเองชื่อว่า Bernard Madoff Investment Security เขาร่วมก่อตั้งและยังเป็นถึงอดีตประธานตลาดหุ้น NASDAQ สุดท้ายลงเอยด้วยการถูกตัดสินจำคุก 150 ปีด้วยวัย 71 ปี จากคดีฉ้อโกงสุดฉาวในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา สร้างความเสียหายประมาณ 50,000 ล้านเหรียญ เมดอฟถือกำเนิดในย่านควีนส์กรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อแม่ของเขาทำธุรกิจบริษัทหลักทรัพย์ แต่จากนั้นก็ถูกคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.สั่งปิดจากการทุจริตทำให้บ้านของเขาต้องถูกขายทอดตลาด ซึ่งตอนนั้นเองทำให้เขาตัดสินใจก่อตั้งบริษัทซื้อขายหุ้นถูกๆท่ามกลางยุคเริ่มแรกของการใช้คอมพิวเตอร์ในการซื้อขายหุ้นแบบออนไลน์ เมดอฟได้เป็นกลุ่มผู้พัฒนาการซื้อขายออนไลน์จนถึงปีค.ศ. 1971 ได้ช่วยกันริเริ่มตลาดหุ้น NASDAQ และได้ก้าวขึ้นเป็นประธานตลาดหุ้น NASDAQ สร้างเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดีและน่าเชื่อถือ จากนั้นเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นในปีค.ศ. 1987 เมื่อบริษัทย้ายเข้ามาตั้งออฟฟิศอยู่ที่เกาะแมนฮัตตัน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และได้แยกแผนกการเงินเอกชน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ปรึกษาด้านการลงทุน เมดอฟจึงได้ใช้แผนการที่แยบยลที่มีชื่อว่าพอนซี่ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ